รถสตาร์ทมือไม่ติดไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์ไฟเลี้ยวแตรไม่ทำงานมันเกิดจากไอ้เจ้าตัวรีเลย์หลักตัวนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ารีเลย์หลักตัวนี้นะครับจะถูกนำเข้ามาใช้ควบคุมวงจรไฟสัญญาณทั้งหมดเลยนะครับของรถหัวฉีดนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับแต่ว่าไอ้เจ้ารีเลย์หลักตัวนี้จะวางอยู่ในตำแหน่งไหนของตัวรถนั้นนะครับผมไม่สามารถตอบให้เพื่อนๆได้ชัดเจนนะแต่ว่าในรถหัวฉีดณปัจจุบันนี้มีแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับในกรณีที่ฟิวส์ไม่ขาดให้เพื่อนๆทำการค้นหารีเลย์หลักได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปที่แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับบอกไปแล้วนะครับว่า มีเพื่อนๆหลายท่านถามเข้ามาเนี่ยเกี่ยวกับอาการที่ผมกล่าวไปเมื่อตะกี้นี้นะครับมีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าไฟเลี้ยวเอ่ยนะครับแตรเอ่ย นะครับปุ่มสตาร์ทมือเอ่ยไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์นะครับเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟไม่มานะครับในกรณีแบบนี้นะครับณปัจจุบันนี้ในรถหัวฉีดนะครับแทบจะทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะครับจะมีรีเลย์นะครับตัวนี้แหละนะครับเข้ามา ควบคุมวงจรไฟสัญญาณนะครับคำว่าไฟสัญญาณเนี่ยนะครับคำว่าไฟสัญญาณมันมีอะไรบ้างล่ะนะครับเพื่อนๆไฟสัญญาณที่เราพูดถึงเนี่ย นะครับไฟสัญญาณคำว่าไฟสัญญาณนั้นก็คือ ไฟท้าไฟเบรกนะครับไฟเบรกหน้าไฟเบรกหลังนี่แหละนะครับไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ แตร นะครับ ไฟสัญญาณทั้งหมดที่ขึ้นไปที่เรือนไมล์นะครับแล้วก็นะครับปุ่มสตาร์ทมือนะครับจะไม่ทำงานเลยนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าไอ้เจ้ารีเลย์นะครับไอ้เจ้าตัวรีเลย์หลักเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับ มันเสียหายนะครับคำว่าพังเสียหายมันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้มันเสียหายแต่ว่าเอาเป็นแน่ๆง่ายๆเลยก็คือรีเลย์ตัวนี้ไม่ทำการต่อกระแสไฟไปยังอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับในรถบางรุ่นนะครับอาจจะใช้รีเลย์นะครับที่มีลักษณะแบบนี้นะครับควบคุมวงจรไฟของปั๊มติ๊กด้วยนะครับควบคุมวงจรไฟของปั๊มติ๊กด้วยนะครับเพื่อนๆนะดังนั้นนะครับการที่รถเรานะครับสตาร์ทมือไม่ได้ไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์ไฟเลี้ยวไม่ติดบีบแตรแล้วไม่ดังนะครับ ไฟเบรกนะครับไม่ติดเนี่ยนะครับ อย่างน้อย ให้เราทำการตรวจเช็คที่แบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่มีไฟไหมถ้าหากว่าแบตเตอรี่มีไฟออกจากแบตเตอรี่มามันจะมีฟิวส์อยู่2ตัว นะครับฟิวส์10 แอมป์กับฟิวส์15 แอมป์นะครับฟิวส์10 แอมป์ขาดไหมฟิวส์15 แอมป์ขาดไหมนะครับให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คก่อนนะครับก่อนที่นะครับเราจะไปค้นหาอาการต่อไปนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะเอานะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าอาการที่รีเลย์เสียเนี่ยที่ผมได้เจอมานะครับมันมีนะครับกี่แบบกี่อาการนะครับที่ผมได้เจอมานะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับแล้วก็ไปดูนะครับบาร์โค้ดของรีเลย์ในแต่ละตัวนะครับรวมไปจนถึงรีเลย์หลักนะครับที่เป็นของเทียมหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆก็ไม่ใช่ว่าของเทียมหรอกนะครับผมไม่รู้นะครับมีเพื่อนๆส่งมาให้ดูนะครับอาจจะไม่ใช่ของเทียมนะแต่อาจจะเป็นของแท้ติดรถแต่ว่ามันเปลี่ยนบริษัทผู้ผลิตก็เป็นไปได้นะผมไม่รู้นะครับเขามีเพื่อนๆส่งเข้ามาถามนะครับว่า คือรีเลย์ตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าทำให้รถของเรานะครับเปิดไฟเลี้ยวไม่ติดสตาร์ทมือไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของรีเลย์หลักแล้วนะครับคงจะหนีไม่พ้นในสไตล์รถของ automatic นะครับเพื่อนๆทุกท่านดูเหมือนว่านะครับรีเลย์หลักของรถที่เป็น automatic นั้นนะครับจะเสียบ่อยมากกว่ารถเกียร์ธรรมดานะแต่ว่ารถเกียร์ธรรมดาบางรุ่นก็ไม่มีบางรุ่นมีนะครับแต่ว่าเอาไปเก็บซ่อนไว้นะครับเอาไปพันติดไว้กับชุดสายไฟทำให้เราค้นหาไม่เห็นนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับรถหัวฉีดแทบจะทุกรุ่นผมบอกได้เลยว่านะครับ มีรีเลย์ตัวนี้เข้ามาควบคุมวงจรไฟนะครับนอกจากเรื่องของฟิวส์10 แอมป์แล้วก็15 แอมป์นะครับทุกท่านนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับได้ส่งเข้ามาให้ผมดูนะครับว่ารีเลย์ตัวนี้ใช่ไหมที่ออกคำสั่งให้ไฟไปที่ สวิตช์ แฮนด์เรือนไมล์นะครับนี่ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าเพื่อนๆส่งเข้ามาเนี่ยบอกว่า ผมถอดออกมาจาก เวฟ110i นะครับ ในส่วนตัวของผมผมยังไม่เคยเปลี่ยนของเวฟ110i สักทีนะครับเพื่อนๆผมก็ยังจำไม่ได้ว่าไอ้รีเลย์นะครับรีเลย์หลักตัวนี้ของในตระกูลเวฟไอเนี่ยนะครับมันวางอยู่ตรงไหนของตัวรถนะ แต่ที่แน่ๆนะครับถ้าเป็นของรถ automatic นะครับถ้าเป็นของรถ automatic เนี่ยนะครับผมจะเจอได้บ่อยมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ คลิก110 i ตัวแรกนะครับคลิก110 i ตัวแรกเนี่ยจะวางอยู่ใต้เบาะเลยนะครับอยู่กับแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆของเวฟ110 i ตัวแรกแต่ถ้าเป็นนะครับของเวฟไม่ใช่เวฟนะครับขออภัยถ้าเป็นของสกูปปี้ไอนะครับส่วนมากจะวางอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวรถเมื่อเราถอดไฟหน้าออกมาเราจะเห็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆวางอยู่ติดกันกับรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับนั่นก็คือรีเลย์หลักนะส่วนอาการที่นะครับบอกว่ารีเลย์เสียนั้นมันเสียได้จาก2ปัจจัยนะครับแต่ก่อนที่เราจะฟันธงว่าเสียนะครับอยากให้เพื่อนๆดูนะครับดูตรงที่ขาไฟนะครับขาจ่ายไฟนะครับที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นเป็นสีเขียวๆขาวๆบ้างละนะครับอันนี้นะครับก็คือตัวการนะครับที่ทำให้ นะครับ รีเลย์ไม่ต่อกระแสไฟอันเนื่องมาจากนะครับมันขึ้นคราบเกลือเขียวๆเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นตอนนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ มักจะเกิดขึ้นกับขั้วไฟนะครับในรถทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะครับแต่ว่า ใน รถที่ใช้รีเลย์เนี่ยมักจะเป็นคราบเกลือคราบเขียวๆขึ้นแบบนี้นะครับทำให้ไฟวิ่งผ่านไม่สะดวกนั่นเองนะครับไฟก็เลยไม่ไปที่นะครับสวิตช์กุญแจแล้วก็ไม่ขึ้นไปที่เรือนไมล์นั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือไอ้เจ้าตัวรีเลย์เนี่ยนะครับข้างในมันเป็นวงจรคล้ายๆกับวงจรของรีเลย์สตาร์ทนั่นแหละนะครับข้างในมีขดลวดสร้างสนามแม่เหล็กดูดให้นะครับ มันต่อวงจรจากเส้น A ไปเส้น B นะครับเพื่อนๆนะครับในกรณีที่2ที่มันเสียนี้นะครับส่วนมากนะครับ จะเกิดกับ รีเลย์ที่เป็นเกรดของท้องตลาดมากกว่าของแท้นะครับของแท้ส่วนมากเนี่ยมักจะขึ้นเกลือเฉยๆนะครับ พอเราถอดออกมาแล้วเราขัดทำความสะอาดทาจระบีแล้วก็ประกอบกับส่วนมากจะใช้ได้นะครับเพื่อนๆนะสำหรับท่านใดที่บอกว่าไฟไม่ขึ้นไปที่เรือนไมล์สตาร์ทมือไม่ได้ไฟเลี้ยวแตรไฟเบรกไม่ติดให้ค้นหา รีเลย์หลักตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ และก็อย่าลืมนะครับทำการตรวจเช็คฟิวส์10 แอมป์กับ 15 แอมป์ด้วยนะครับว่าฟิวส์ของเราขาดไหมฟิวส์ขึ้นเกลือแบบนี้หรือไม่นะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ